สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและก็นักเรียนชั้นอนุบาล3/2 ที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูพี่ฝนนะคะ ในวันจันทร์ที่ 10 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับสัปดาห์ที่แล้ว เราเรียนกันเรื่องอะไรนะ เด็กๆตอบคุณครูหน่อยเร็วอ่ะ 1 2 3 วันเด็กวันครูนะคะ ซึ่งปีนี้นะคะคำขวัญวันเด็กมีว่าอย่างไรไหนใครตอบคุณครูได้ ยกมือให้คุณครูดูหน่อย เก่งมากค่ะอ่ะ มาเรามาพูดพร้อมกันนะคะ 1 2 3 รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆ ห้องคุณครูพี่ฝนเนี่ยเก่งที่สุดเลย ส่วนสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องของการคมนาคมค่ะ การคมนาคมนะคะ มีเรื่องอะไรบ้างที่ให้เด็กๆได้เรียนรู้ก็คือ 1. ความหมายแล้วก็ประเภทของการคมนาคม 2. การคมนาคมทางบก 3. การคมนาคมทางน้ำ 4. การคมนาคมทางอากาศ และ 5. ประโยชน์โทษของการคมนาคมค่ะ ส่วนวันพุธจะเจอกับคุณครูพี่อ้อม ในกิจกรรมเสริมทักษะคณิตศาสตร์ค่ะ วันพฤหัสจะเจอกับคุณครูพี่เฟาในกิจกรรมเสริมทักษะภาษาไทย และวันศุกร์จะเจอกับคุณครูพี่อังนะคะ ในกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะ แล้วก็คุณครูนะคะ ขอขอบคุณผู้ปกครองมากๆเลยนะคะ ที่ส่งรูปนะคะกับเด็กๆกำลังทำกิจกรรมมาให้คุณครูได้ดูกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆอนุบาล3/2ด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก่อนจะไปเรามาพูดคำขวัญวันเด็กพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ 1 2 3 รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม เก่งมากเลยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันได้เลยนะคะ ไปเลยค่ะ